นี่ผมช่วย ช่วย นี่ถามผอนี่ผมมานอนอยู่ที่นี่หลายวันอยู่
แล้วก็น้ำนี่สวย น้ำนี่สวยมากเลยนะ
แต่ว่าเสียดายอย่างเดียวคือน้ำลำบากหน่อย น้ำแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินบนสวนผมก่อนนะ มัน ล้มลงล้มสองต้นแถบข้างล่างที่โล่งๆนี่ไปทุกต้นเลยครับข้างล่าง ฝากเรา
โอเค กี่วิครับสิบวินะ
มันหลดเองมันมันหลดเองใช่ไหม
สุกหล่นไหม
ไม่ใช่สุดหล่นจ้า อะดู
เต้าเต้า เต้าเต้าเดี๋ยวลมมาอาจจะทำ
ผลผลิตก็จะจะตกแต่งกิ่ง ตรงนี้ครับ ได้
ห้ากิโลกิโลร้อยก็ห้าร้อยแล้วเนี่ย
ครับใช่ครับ
นี่นี่ต้นนี้มันเยอะกว่า
อืม
ต้นลาน ต้นนี้ได้ตัดแน่
อ๋อผมมาถ่ายของเจ้าของสวนของคน
สามร้อยเนาะ
สักสามร้อยสองร้อยห้าสิบอ่าถึงสามร้อย
ห้าสิบถึงสามร้อย
มันมันแตกต่างยังไงครับกับอ่า
สุกหล่นอยู่ที่พื้นที่เบตงเอามาปลูกกันมา สิบกว่าปีแล้วมั้งเกือบยี่สิบปีแล้วที่เริ่มมาปลูกกัน น้องใส่รองเท้าบูทเดินสวน
พิษพิษมาแล้วแล้วก็มันจะละลายทันไหมพรุ่งนี้
มันมันทุกคน
ระวังลูก
ครับครับครับ พี่ลองเคาะใหม่นะเคาะขอเสียงหน่อย อืมเสียงนี้เป็นไงบ้างครับพี่
นี่เสียงนี้คือมันแก่แล้ว
แก่แล้วนะ
ครับ
พร้อมที่จะตัดแล้วใช่ไหม
ครับพร้อมจะตัดแล้วครับดูนี่ตัดนี่
อืม
ตัดได้เลย
อืม
อย่างเงี้ย
ครับ อืม
นี่คือลูกอ่อนนี่
ได้ไหมลูกนี้ โอเค โยน ทำท่าให้สวยๆรับย่อปุ๊บโอเคโอ้ยพี่ไม่ย่อหน่อยเลยใช่ไหม
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ นอนนอนแล้วนอนไม่หลับนอนไม่สบายใจพรุ่งนี้ฉีดยาอะไร
ตื่นขึ้นมาฉีด
อื
อย่างเงี้ย
เห็นไหมอ่า
มเป็นงั้นเลยเหรอ
เป็นเหมือนกัน
ใช่ก็จะเริ่มรู้สึกว่าเงินกูเริ่มเงินล้านเริ่มจะหลุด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 ครับ
อ่า
พอพองั้นนะครับที่บอกว่ากลางคืนเดี๋ยวก็จะลุกขึ้นมา
โอเคอันนี้โอเคกับอะไรครับเนี่ย เบตงคิงอันนี้ ไอ้นี่มูไหมพี่ ไอ้นี่มูซันคิงไหมครับ หมอนทองหมอนทองอันนี้หมอนทอง
สำหรับโรงรับซื้อผลไม้ของจังหวัดยะลานะคะ จากวันก่อนที่ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดยะลาสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะ แล้วก็ทางที่ว่าการอำเภอทางท่านนายอำเภอนะคะ ได้ร่วมกันลงไปสำรวจนะคะ แล้วก็ลงไป ในการประชาสัมพันธ์มาตรการของจังหวัดยะลาของเพื่อการผลิตทุเรียนคุณภาพนะคะ ก็ได้ได้เห็นลงนะคะของจังหวัดยะลาเนี่ยมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นค่ะ มีจำนวนลงที่แล้วก็แผงรับซื้อนะคะที่เพิ่มขึ้นค่ะ จากการที่ได้ไปสำรวจนะคะ คาดว่าจะมีทั้งลงแล้วก็แผงรับซื้อนะคะ แล้วก็อาจจะเป็น จุดรับซื้อรายย่อยนะคะก็ไม่ต่ำกว่า สามสิบ จุดค่ะ จริงๆการที่มีจุดรับซื้อนะคะหลากหลายนะคะก็จะเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรนะคะที่จะได้ มีทางเลือกแล้วก็เป็นการแข่งขันกันทางตลาดนะคะแล้วก็ในเรื่องราคาผลผลิตนะคะปีนี้เนี่ย ถือว่าราคาจริงๆไม่ได้สูงมากนะคะแต่ว่าเป็นราคาที่เกษตรกรพึงพอใจนะคะเป็นราคาที่ ดีระดับหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างจะทรงตัวไม่หวือหวาวูบวาบอะค่ะตอนนี้นะคะ ทุเรียน เอ บี ซี นะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลค่ะหมอนทองค่ะตอนนี้นะคะทุเรียนเบาของอำเภอเบตงเนี่ยอย่างเช่น มูซังคิงหนามดำนะคะก็เริ่มจะหมดแล้วนะคะเหลืออยู่ในปริมาณน้อยมากนะคะก็จะมีพวงมณีก้านยาวนะคะนีนะคะที่ยังมีอยู่แล้วก็ที่กำลังจะเริ่มให้ผลผลิตออกสู่ตลาดเยอะขึ้นนะคะก็คือทุเรียนพันธุ์หมอนทองค่ะ